สวัสดีค่ะทุกคนเห็นหนู เห็นน้องหนูดีกินกอแก่แบบนี้ ก็หนูจะไปส่งชิงโชคค่ะ เชิญดูหนูดี แต่แต่แต่นี่คือของรางวัลค่ะ หนูได้เป็นคนส่งชิงโชคมาด้วยนะคะ แต่เราไม่ยังไม่รู้เลยนะข้างในคืออะไร ลายของรางวัลก็จะมีกระติกน้ำพวงกุญแจตังกระเป๋าและอีกและอย่างอื่นๆอีกมากมายนะคะ แล้วเรายังลุ้นอยู่ว่าข้างในมันคืออะไรค่ะ คุณแม่ลืมแล้วอะไรคือข้างในแต่คุณแม่ไม่บอกหนู คุณแม่เก็บเป็นเซอร์ไพรส์แล้วมาดูของที่ในรางวัลที่อยู่ข้างในในกล่องนี้บิ๊กเบิ้มกล่องในนี้จะเป็นของในใจคิดในใจหนูหรือเปล่าคะเดี๋ยวเรามาแกะกันเถอะ ของในใจก็คือ ของหนูคือ กระเป๋าพี่แป้งค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเปิดมาแล้วดูข้างในกันว่าข้างในมันคืออะไร ไม่สนใจอะไรเลยค่ะ คือลุ้นข้างในอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้มันเละมากเลยค่ะ ว้ายจะทำยังไง พี่แป้ง กระเป๋าจะได้ไหมเนี่ย ของขยะ มาดูกันนะคะว่าข้างในจะได้ แทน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  แทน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 หนูหลับตาอยู่นะแล้วแทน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 กระเป๋าพี่แป้ง โอ้ยชอบมากเลยค่ะ เฮ้ย หนูได้รูปพี่แป้งมาด้วย ดีใจมากเลย นี่คือนี่ค่ะรูปพี่แป้งพร้อมลายเซ็นค่ะ และนี่ก็และส่วนนี้ก็คือเจ้ากระเป๋าของพี่แป้งค่ะ เราแกะดีกว่าเลยเพราะหนูตื่นเต้นมากเป็นของที่หนูคิดในใจ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับโกแก่ ของ เอฟ ซี ของพี่แป้ง zbingz นะคะ ก็ หนูก็ชอบกระเป๋ามากแต่ถ้าวันหลังมีกิจกรรมอะไรสนุกๆขนาดนี้ก็มาร่วมสนุกกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายโกแก่